ลูกเจี๊ยบควรกินอาหารไก่เบอร์ไหนนะครับ ก็นี่เลยนะครับซันฟีด อาหารไก่เนื้อเบอร์1นะครับเหมาะสำหรับลูกไก่แรกเกิดถึง3สัปดาห์นะครับผมก็จะทำให้การเติบโตดีการเติบโตไว สุขภาพ แข็งแรงนะครับผมถามว่าทำไมถึงแข็งแรงนะครับเพราะว่าในอาหารไก่เบอร์1นะครับก็จะผสมยาบิดไปให้ด้วยนะครับผมถามว่ารู้ได้ยังไงว่าผสมยาบิดมาให้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูฉลากกันครับผมนะ ครับผมนะ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นฉลากนะครับว่า ผสม ยานะครับควบคุมโรคบิดนะครับผม เนี่ยผสมยาตัวนี้นะ ที่ป้องกันโรคบิดนะครับ HCl นะครับผม33มิลลิกรัมต่อกิโลนะครับ วัตถุประสงค์ก็ใช้เพื่อป้องกันโรคบิดนะครับ นี่ ในตัวยา ป้องกันและควบคุมโรคบิดนะครับผมมันก็จะมีผลทางอ้อมนะครับทำให้สัตว์ เติบโตดีนะครับเติบโตเร็ว นะครับผมมันจะเป็นผลอ้อมๆนะครับผม ทำให้สัตว์เติบโตดีเติบโตเร็วนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้เลี้ยงไปจนถึง3สัปดาห์นะครับผม แล้วเราค่อยขยับมาเป็นกินอาหารไก่รุ่นนะครับผม เดี๋ยวอาหารไก่รุ่นเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันต่อไปครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ